สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆมาเรียนตามสมุดขาวเล่มนี้เลย หากันเจอหรือยังเอ่ย เมื่อหาเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมดินสอกับยางลบให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วให้เปิดไปหน้านี้เลย หน้าของวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ คุณครูแหวนนะคะ จะปั๊มวันที่ให้เป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้เลยอ่าเมื่อเปิดเจอแล้ว เรามาอ่านโจทย์กันเลยค่ะ จงหาผลลัพธ์ของเลขต่อไปนี้นั่นเอง เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ คุณครูแหวนเติมคำตอบลงให้เรียบร้อยค่ะ เพราะเป็นข้อตัวอย่างใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะนำมือขึ้นมาเท่ากับตัวด้านบนเลย นับต่อจากตัวด้านล่างก็คือสี่ค่ะสี่บวกห้าค่ะ นับไปเลยสี่แล้วอะไรคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่แล้วค่ะห้าบวกสี่เท่ากับเก้านั่นเอง เติมเลขเก้าอาราบิกลงแบบนี้และตออบตอบเป็นเลขเก้าไทยแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองเลยหกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะนำมือขึ้นมาเท่ากับตัวด้านบนเลย นับต่อจากตัวด้านล่างค่ะสองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่แล้วค่ะหกบวกสองเท่ากับแปดนั่นเอง เติมเลขแปดอาราบิกลงตรงนี้ได้เลยและตออบตอบเป็นเลขแปดไทยด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะนำมือขึ้นมาเท่ากับ เลขเจ็ดตัวด้านบนเลยค่ะ นับต่อจากตัวด้านล่างค่ะ หนึ่งแล้วเลยคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่แล้วค่ะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนั่นเอง เติมเลขแปดอาราบิกลงตรงนี้และตออบตอบเป็นเลขแปดไทยด้วยนะคะ เรามาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะสามบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนำนิ้วขึ้นมาเท่ากับตัวด้านบนค่ะ นั่นก็คือสามนับต่อต่อจากตัวด้านล่างห้าใช่ไหมคะห้าแล้วเลยเอ่ยหก เจ็ด แปดใช่แล้วค่ะสามบวกห้าเท่ากับแปดเติมเลขแปดอาราบิกลงตรงนี้ แล้วก็ตอบตอบเป็นเลขแปดไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูข้อที่ห้านะคะแปดบวกหนึ่งค่ะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเอามือขึ้นมาเท่ากับตัวด้านบนค่ะแปดใช่ไหมคะ นับต่อจากตัวด้านล่างคือหนึ่ง หนึ่งแล้วอะไรเอ่ยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่แล้วค่ะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านั่นเองเติมเก้าอาราบิกลงตรงนี้และตออบตอบเป็นเลขเก้าไทยตรงนี้นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเรามาดูข้อหกนะคะข้อสุดท้ายของเราค่ะเก้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะนำมือขึ้นมาเท่ากับตัวด้านบนเลยนั่นก็คือเก้าค่ะนับต่อจากตัวด้านล่างก็คือสี่ใช่ไหมคะสี่แล้วอะไรเอ่ยห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใช่แล้วค่ะเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนั่นเองเติมเลขสิบสามอาราบิกลงตรงนี้และตออบตอบเป็นเลขสิบสามไทยด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมนับจำนวนตัวเลขให้ถูกต้องและเติมตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยให้คุณครูแหวนด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยค่ะและที่สำคัญเลยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะกำลังระบาดหนักอยู่เลยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆแล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ